สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน คุณยายเล่าเรื่องยายรักการปลูกนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดหนึ่งวันค่ะ ที่ยายใช้เวลาอยู่กับสีเขียวๆนะคะ สวนหน้าบ้าน มีพื้นที่นิดนึงนะคะ แต่ยายปลูกหลายอย่าง ตรงนี้ก็จะเป็นอาณาจักรของเอ่อเล็บคุด ก็จะมีเล็บคุดผักชี เล็บคุดเหรียญบาท เล็บคุดจาน เล็บคุด อ่า อะไรล่ะ เล็บคุดโบราณนะคะ นี่เป็น เป็นอาณาจักรของเล็บคุดเลยนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวยายจะฉายภาพให้ดูว่ามีเล็บคุดอะไรบ้างนะคะ หน้าตาเป็นยังไง แต่วันนี้ยายจะมาอัปเดตในเรื่องของการปักชำยอดของหมากผู้หมากเมียที่ยายปักชำไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน มาดูกันค่ะว่าเขามีรากงอกขึ้นมาหรือยังนะคะ ให้ดูก่อนให้ดูก่อน อันนี้ใช้เวลาเกือบ ยี่สิบ วัน แล้วยายก็เลยอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันช่วยได้มากจริงๆในการใช้ถุงอบกับกิ่ง ดูค่ะ รากสีขาวๆนะคะ เขาออกมาแล้วรากสีขาวเห็นไหมคะ ใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ วันเลยนะคะนี่ แล้วก็มีรากงอกออกมาตามตุ่มตามตาตรงนี้นะคะ เยอะมากเลย ตอนนี้ยายก็จะให้เห็นแบบชัดเจนเลยนะคะ ดู อันนี้คือกิ่งชำที่ยายปักชำไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะคะ <coughs> วันนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาก็ใช้เวลาประมาณ สิบ กว่าวัน รากงอกเร็วมากเลยค่ะ แล้วกิ่งใบนะคะ ไม่เหี่ยวเลย เป็นวิธีการปักชำยอดที่ที่ดีมากเลย แล้วยายก็ประทับใจมาก แล้วดินที่ที่ยายปักชำไม่ได้ผสมอะไรเลยนะคะ เป็นดินทรายล้วนๆ ต้นใหม่ ให้ดูด้านล่างของกระถางดีกว่า โอ้โห รากยาวเลยค่ะ รากยาวเลยนะคะ ยายไม่ได้ใช้ดินอย่างอื่นผสมเลย เป็นดินทรายล้วนๆ ซึ่งยายเคยบอกแล้วว่าคุณสมบัติของดินทรายก็คือ เขาระบายน้ำได้ดี <coughs> แล้วเขาก็ มีความเย็นเมื่อเวลาเขาเจอน้ำแล้วเขาก็จะทำให้ พืชที่เราปักชำลงไปนะคะ งอกรากเร็ว ดูรากจะงอกออกมาทุก นี่เลยนะคะดู โอ้โหประสบผลสำเร็จมากเลยค่ะ ไม่เหี่ยวเลยนะคะต้นนี้ก็ไม่เหี่ยวเลย กิ่งสุดท้ายที่ยายชำไว้นะคะ ชำ ปักชำยอด โดยที่ไม่เหี่ยวนะคะ แล้วก็ยังมีความสดชื่นแล้วรากก็ตรึมเลยรากเต็มเลย อันนี้ ก่อนที่ยายจะปักชำลงไปในดินทรายตรงนี้นะคะยายก็ใช้ น้ำยาเร่งรากด้วยวันนั้นจำได้ว่าใช้น้ำยาเร่งรากด้วยนะคะ โอ้โหขึ้นมาเต็มเลยไหนๆดูก้นกระถางนะคะ รากนะคะกำลังงอกกำลังเจริญนะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์มากแต่รากตรึมเลยค่ะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะว่ารากเยอะขนาดไหน นะคะ รากดินทรายจริงๆค่ะ ในการปักชำ โอ้โหรากออกทุก ตาทุกข้อเลยนะคะ อันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จจริงๆนะคะในการปักชำ ยอดของหมากผู้หมากเมียนะ ด้วยวิธีการนี้ก็คือไม่ได้ใช้เวลานาน ต้นพืชก็ยังเขียวสดชื่นเหมือนเดิม ไม่ช้ำไม่เหี่ยวไม่ใช้เวลาฟื้นตัวไม่นานนะคะ หากยังไงถ้าทุกท่านที่ชมคลิปนี้แล้วเห็นว่าดีมีประโยชน์ไปลองทำดูนะคะได้ผลเป็นประการใดหรือว่าติด มีข้อสงสัยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ